แตงโมอย่างไรหรือไม่นะครับ ฝากไว้ครับ
มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ก็แชร์กันเยอะเลยนี่ครับ เป็นการแชทสนทนาทางแชทไลน์นะ ที่ดีเจดังนะครับดีเจพล่ากุ้งนะฮะเป็นดีเจเป็นพิธีกรดังเนี่ย ได้เปิดเผยเอาไว้ บอกว่าได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
กลุ่มคนตรงนี้เนี่ยเขามี
ที่พฤติกรรมแบบนั้นแบบนี้ โดนแบบนั้นแบบนี้นี่นะฮะ เราก็ถามไปยังคุณพล่ากุ้งนะฮะคุณพล่ากุ้งวรชาติธรรมวิจินนะครับ ซึ่งเป็นคนเปิดเผยแชทนี้นะครับบอกว่าหลังจากคุยกับรุ่นพี่ของเด็กที่เคยรับงาน entertain กับกลุ่มนี้เนี่ยเคยรู้จักรับงานเอ็นบนเรือ เป็นผู้จ้างนะ คนเดียวกับกรณีของคุณแตงโม คุณภาคคุณพลากุ้งก็โพสต์ลงโซเชียล
เนี่ยเขียนเอาไว้เต็มเลยแบบนี้แต่ชาวเน็ตบอกว่ามันไม่ใช่นะ
ครับ
มันไม่น่าจะใช่ลายเส้นจากคนสติไม่ดี มันน่าจะมีความพยายามที่จะสื่ออะไรหรือเปล่า เรามาย้อนดูกันนิดนึงดีไหมคะ คุณแม่เอามาเปิดเผยกับนักข่าว คุณแม่เอาไปให้ตำรวจดูด้วยนะคะ แผ่นซีดีวง Metallica ชาวเน็ตบอกว่ามันมีเพลงหนึ่งชื่อว่า Enter Sandman มิวสิกวิดีโอเกี่ยวกับการจมน้ำแล้วก็พยายามที่จะเอาตัวรอด มีการถอดรหัสชื่อเพลง Enter Sandman ว่ามีชื่อคนบางคนอยู่ในเพลงนี้ด้วย มือเบสของวงชื่อเดียวกับคนบนเรือด้วย มันหลายอย่างมากที่คนพยายามจะวิเคราะห์ไอ้ประเด็นนี้ค่ะ
ครับ
ทีนี้